สมการเอกพันธ์ก็คือสมการที่เราสามารถจัดฟังก์ชัน dy by dx ให้อยู่ในรูปของ f ฟังก์ชันของ y หาร x นะคะ งง อ่าไม่ต้องงง เช่น อาจารย์มีสมการแบบนี้ สอง เอ็กซ์ วาย คูณอยู่กับ dy by dx เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม วาย กำลังสอง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะพูดเรื่องสมการเอกพันธ์ถามนิดนึง สมการนี้ถ้าเราจะจัดให้อยู่ในรูป separable equation ได้ไหม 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 ไม่ได้ค่ะ ไม่มีทางที่คุณจะจับ x ไปไว้กับ x และ y ไปไว้กับ y นะคะ คุณเลยจำเป็นที่จะต้องเรียนเทคนิคอื่นไง ถ้าได้อาจารย์ก็ไม่ต้องสอนอย่างอื่นแล้ว อาจารย์ก็ต้องยกตัวอย่างที่มันไม่ได้สิ คุณก็ต้องตอบอะไรที่มันนะอ่า ก็บอกว่ากำลังขึ้นหัวข้อที่สอง ถ้าหัวข้อที่สองมันจัดได้อย่างหัวข้อที่หนึ่ง เราจะเรียนหัวข้อที่สองทำไม ใช่ไหม เออ ทำไมต้องคิดนานน่ะ อ่ะ จะบอกว่า ถ้าสมการนี้ เอางั้นให้เดาสมการนี้เป็นสมการเอกพันธ์ไหม ดีมาก เก่งมาก ยังไม่ได้สอนเลยดูสิ รู้หมดแล้ว โห ประสบความสำเร็จอย่างสูง อ่า ถูกต้อง อาจารย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ อาจารย์ก็จะย้าย สอง เอ็กซ์ วาย ไปไว้ฝั่งเดียวกันกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม วาย กำลังสอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่คุณจะ define ว่าสมการนี้เป็นสมการเอกพันธ์หรือไม่ คุณจะต้องเขียน dy by dx ให้อยู่ในรูปฟังก์ชันของ y ส่วน x ให้ได้ ฉะนั้นก็ไอ้นี่มันเป็น dy by dx แต่นี่มันยังมีอะไรคูณอยู่ ฉะนั้นคุณก็ทำหน้าให้เป็นหนึ่งจะได้อยู่ในรูป dy by dx ใช่ไหม ทำยังไง ทำโดยการอ้อย้ายไปหาร ย้ายไปหารปุ๊บอาจารย์ก็จัดรูป เห็นไหม คุณดูฝั่งขวามือของสมการ มันอยู่ในรูป y ส่วน x ทุกเทอมเลย ถูกไหมคะ ถูกไหม อ่า อย่างนี้แสดงว่าพอย้ายไปแล้วเนี่ย ฟังก์ชันที่อยู่ฝั่งขวามืออยู่ในรูป y ส่วน x ถูกปะ แสดงว่ามันคือสมการเอกพันธ์ นะคะ แสดงว่าสมการ สอง เอ็กซ์ วาย dy by dx บวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม วาย กำลังสอง เป็นสมการเอกพันธ์ แล้วต่อไปเป็นวิธีการหาคำตอบของสมการเอกพันธ์ จริงๆอาจารย์อยากเขียนอยากให้ดูสมการที่ไม่ใช่เอกพันธ์จังเลย สมการที่หน้าตาคล้ายๆเราไม่ใช่เอกพันธ์ อ่ะ อันนี้อันนี้คุณเห็นชัดว่าเป็นสมการเอกพันธ์ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้เพิ่งคิดได้นะ อาจารย์บอกว่าจริงๆมันมาจากตัวอย่างเมื่อกี้นี้ อ่ะอาจารย์ถามว่าสมการนี้เป็นสมการเอกพันธ์หรือไม่ อะไร สมการนี้นะ จับย้ายข้างก่อน อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ อันแรกน่ะใช่ ใช่ไหม อ่า ตัวนี้ได้ y ตัวนี้ได้หนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าเป็นฟังก์ชันของ y ส่วน x ไหม ไม่เป็นเพราะอะไรนี่มัน y คนเดียวอะ และไอ้นี่มัน x คนเดียวอะมันไม่มี y ส่วน x ฉะนั้นไอ้นี่คือตัวอย่างที่ไม่ใช่สมการเอกพันธ์ นะคะเพราะว่ามีมีเคยออกโจทย์คล้ายๆลักษณะอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตอบว่าเป็นสมการเอกพันธ์ซึ่งอาจารย์งงมากเลย เพราะว่าย้ายข้างมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในรูป y ส่วน x ตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในรูป y ส่วน x ฉะนั้นมันไม่ใช่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ใช่ นะคะ ถ้าใช่ต้องเป็นแบบนี้ทุกเทอมต้องมี y ส่วน x แต่ใช่ค่ะ หรือ เป็นค่าคงที่ได้เพราะค่าคงที่ก็คือ y ส่วน x ยกกำลังศูนย์นั่นเอง นะคะเป็นค่าคงที่ได้ นะคะ เช่นเช่นถ้า เอาโจทย์ตัวนี้นะอาจารย์บอกว่าจะมีอย่างนี้ อย่างเงี้ย นะคะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ต้องทำสัมประสิทธิ์หน้า dy by dx ให้เป็นหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะได้อย่างนี้ ใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็คือสองหารด้วย y ส่วน x ใช่ไหมคะบวกสามส่วนสองคูณกับ y ส่วน x ตัวนี้เนี่ยมันจะได้เศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเศษหนึ่งส่วนสองจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมี y ส่วน x ยกกำลังศูนย์คูณอยู่ ฉะนั้นมันก็เลยยังถือว่าเป็นฟังก์ชันของ y ส่วน x แต่ถ้าอย่างกรณีนี้เนี่ยมันมีเทอม y ออกมาโดดๆมีเทอมฟังก์ชัน x หรือมีฟังก์ชัน x คูณ y ก็ไม่ใช่นะมันจะต้องอยู่ในรูป y ส่วน x ถึงจะเป็นสมการเอกพันธ์ นะคะ อันนี้เข้าใจนะ แยกได้นะคะ อ่ะต่อ อันอันแผ่นนี้เสร็จยังอ่ะ นะ เอาออกได้ไหม อ่ะคราวนี้พอเรารู้แล้วว่า dy by dx ของเราเนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชัน y ส่วน x ได้วิธีการต่อไปเป็นวิธีการหาคำตอบเลยนะคะ ต้องทำตามแบบนี้เลยนะอ่า หลังจากที่จัดรูปได้แล้วนะคะ เราก็จะกำหนดตัวแปรตัวใหม่ขึ้นมาคือ v โดยที่ให้ v มีค่าเท่ากับ y ส่วน x คือ เริ่มต้นเนี่ยเรามีสมการคือ dy by dx เราจะแปลงสมการนี้ให้อยู่ในรูป dv by dx พอเราแปลงได้แล้ว พอเราแปลงโดยใช้วิธีนี้แล้วเนี่ยสมการที่อยู่ในรูป dv by dx เป็นฟังก์ชันกับ x และ v มันจะกลายเป็น separable equation แล้วเราก็ใช้เทคนิคของ separable equation solve หาคำตอบ พอได้คำตอบปุ๊บ ก็แทน v กลับไปเป็น y ส่วน x ก็จะได้คำตอบนะคะ ไอเดียคืออย่างนี้ ฉะนั้นเนื่องจากคุณจะแทน v เท่ากับ y ส่วน x ฉะนั้นเทอม dy by dx ต้องเปลี่ยนให้เป็น dv by dx นะคะทำยังไงก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ คุณย้าย x ขึ้นไปคูณกับ v นะคะ จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ v คูณ x คุณ diff เลย diff ผลคูณนะคะ v ก็เป็นฟังก์ชัน x ก็เป็นฟังก์ชัน diff ผลคูณตัวนี้เทียบ x นะคะ ฉะนั้นฝั่งซ้ายมือจะได้ dy by dx ฝั่งขวามือคุณจะได้ v dx by dx บวก x dv by dx ถูกไหมคะ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า ก้อนนี้ค่ะ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า dx by dx มีค่าเท่ากับ หนึ่งนะคะ ก็เลยได้เป็น v บวก x dv by dx นะคะ คุณเอาตัวนี้เนี่ย คุณเอาสิ่งที่คุณกำหนด สองดาวกับสามดาวเข้าไปแทนในหนึ่งดาว คุณจะได้สมการใหม่ของคุณอยู่ในรูป dv by dx เป็นฟังก์ชันของ v และ x ซึ่งสมการนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น separable equation พอมันเป็น separable equation แล้ว ขั้นตอนถัดไปคุณก็ใช้เทคนิคของ separable equation หาคำตอบ พอหาคำตอบได้คุณจะได้ v เป็นฟังก์ชันของ v กับ x ฉะนั้นขั้นตอนถัดไปก็คือเอาสิ่งที่คุณ define ค่า v ลงไป เพราะตอนนี้เครื่องหมาย diff มันหายไปแล้วเห็นไหม คำตอบสุดท้ายคุณแค่แทน v ด้วย y ส่วน x ก็จะได้เป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว นะคะ รูปแบบการหาคำตอบมีแค่นี้นะคะฉะนั้นมาดูโจทย์ตะกี้ สมการเมื่อกี้นี้อะค่ะ หายไปไหนอะ อ๋อสีม่วง นะคะฉะนั้นเราจะมาหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะ เพราะเรารู้แล้วว่าเขาเป็น เป็นอะไรนะ สมการเอกพันธ์เราจัดการสมการนี้แล้วเรารู้แล้วว่ามันเป็นสมการเอกพันธ์ฉะนั้นเราจะเอาสิ่งที่เราบอกเมื่อกี้นี้ค่ะลงไปแทนนะคะคุณรู้แล้วว่า v มีค่าเท่ากับ y ส่วน x แล้วก็ dy by dx มีค่าเท่ากับ v บวก x dv by dx นะคะเราจะทำต่อเลยนะ แต่ก็แทนค่าลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ dy by dx มีค่าเท่ากับ v บวก x dv by dx นะคะบวกกับสองหารด้วย y ส่วน x y ส่วน x มีค่าเท่ากับ v คุณก็เลยได้เป็นสองส่วน v นะคะบวกกับสามส่วนสองคูณ y ส่วน x y ส่วน x คือ v คุณก็แค่แทน v ลงไปเห็นไหมคะสมการคุณตอนนี้มีแต่ v และ x นะคะฝั่งฝั่งขวามือมี v ฝั่งซ้ายมือยังเหลือ v อยู่คุณจับ v มาไว้ฝั่งเดียวกันให้หมดแล้วจัดการรวบรวมเทอมนะคะหาคอรนอบวกลบคูณหารกันให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จันย้าย v ตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสามส่วนสอง v ลบ v สามส่วนสอง v ลบ v เหลือหนึ่งส่วนสอง v ถูกไหมคะ สองตัวนี้หาคอรนอคอรนอ v กับสองก็ได้สอง v ถูกไหมคะ สอง v รวบสองเทอมนี้มาก้อนหน้าได้สี่ก้อนหลังได้ v กำลังสอง นะคะก็เลยได้สี่บวก v กำลังสองหารด้วยสอง v เป็นไร อ๋ออาจารย์ไม่อ๋ออาจารย์อ๋อ อ่าโดยหลักการนะคะเราก็คือจะจัดรูปสมการ dy by dx นะคะให้อยู่ในรูป y ส่วน x ถ้าได้ก็คือสมการเอกพันธ์จากนั้นเราก็ไปกำหนด y มีค่าเอ่อ v มีค่าเท่ากับ y ส่วน x จากการกำหนดตรงนี้จะทำให้ทราบว่า dy by dx มีค่าเท่ากับ v บวก x dv by dx เราก็เอาสิ่งที่เรากำหนดเนี่ยกลับเข้าไปแทนในสมการ differential equation ของเราเพื่อจะเปลี่ยน dy ให้เป็น dv นะคะเปลี่ยนจากสมการที่เป็นฟังก์ชันของ y กับ x ให้อยู่ในรูป v กับ x นะคะก็จะได้เป็นขั้นตอนนี้ขึ้นมานะคะพอได้ปุ๊บเห็นไหมมันมี v อยู่คุณก็จับ v ไปอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมด นะคะฝั่งนี้อยู่เป็นบวกก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็กลายเป็นลบนะคะ สองก้อนนี้อาจารย์จับมันลบกันก่อนที่อาจารย์จะหาคอรนอเพราะว่าเนื่องจากมันลบง่ายสามส่วนสอง v กับ v นะคะมันก็จะเหลือหนึ่งส่วนสอง v พอได้อย่างนี้ปุ๊บอาจารย์ก็หาคอรนอก็คือเป็นการรวบเทอมอะค่ะไม่มีอะไรจัดให้มันกรุ๊ปกันเฉยๆนะคะใช่คุณจะพบว่าฝั่งขวามือของคุณมีแต่ตัวแปร v นะคะฝั่งซ้ายมือของคุณมี x dv by dx เป็น separable equation ไหม เป็น นะคะ ฉะนั้นขั้นตอนถัดไปทำยังไง เพราะมันเป็น separable equation แล้ว อ่าก็ย้ายมันไปอยู่ด้วยกัน x ก็ไว้กับ x นะคะ x ไว้กับ dx v ไว้กับ dv นะคะ พอย้ายมาปุ๊บได้หน้าตาแบบนี้ อาจารย์บอกแล้วว่าทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ย เทคนิค integrate สำคัญ นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงแล้วเทคนิค integrate ก็ยังคงสำคัญกับเราอยู่ จะ integrate อย่างไร มีคนทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็เลิกทำเลย ซึ่งมันน่าเสียดายมาก คุณเก่งเทคนิคมากเลย แต่คุณ integrate ไม่ได้สักข้อเลย แล้วยังไงอ่ะ ค่ะทำ dv ให้เป็นสี่บวก v กำลังสอง ใช่ไหมคะ ทำ dv ให้เป็น d สี่บวก v กำลังสองหารออกด้วย หารออกด้วย สอง v ใครไม่รู้ว่าทำไมถึงหารออกด้วย สอง v มีไหม มีไหม มีใครไม่รู้บ้างว่าคุณจะเปลี่ยน dv ไปเป็น d สี่บวก v กำลังสองทำไมต้องหารออกด้วย สอง v มีใครไม่รู้บ้างไหม มีใครรู้บ้าง อาจารย์รู้ว่าพวกคุณน่ะมาเรียนแบบมือไม้ก็หนัก ปากก็หนัก มันหนักไปหมด คือถามอะไรชีวิตนี้ก็คงจะไม่ได้คำตอบจากคุณ นะคะ อะไรนะ อ้าวก็ก็คุณมี dv อยู่ แต่สิ่งที่คุณอยากได้คือ d สี่บวก v กำลังสองใช่ไหม เออ เราก็ต้อง diff อ่า ได้เป็น diff สี่บวก diff v กำลังสอง ใช่ไหมอ่า diff สี่ได้อะไร ได้ศูนย์ diff v กำลังสองได้ นี่ทำอะไร อ่า ใช่ไหมคะ อ่า คุณมี dv คุณอยากให้มันอยู่ในรูปสี่บวก v กำลังสอง เนี่ยค่ะ คุณก็เอาเข้าไปแทน อ่า ฉะนั้นพอได้อย่างนี้แล้ว คุณก็มองสี่บวก v กำลังสองเป็น u integrate เศษหนึ่งส่วน u du ได้ ln u นะคะ ก็เลยได้เป็น ln ฝั่งนี้ integrate เศษหนึ่งส่วน x dx ได้ ln x ฉะนั้นบวก ln c เพราะอาจารย์จะถอด ln นะคะสองตัวนี้ ln ผลบวกคือผลคูณ ถูกไหมคะ มันก็คือ ln x คูณ c ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มี ln ฝั่งนี้มี ln ถอด ln ออกได้ไหม สองฝั่งนี้มันจะเท่ากันก็คือเทอมที่อยู่ในวงเล็บหลังลอนต้องเท่ากัน ถูกไหมคะอาจารย์ก็เลยได้แบบนี้ v เท่ากับเท่าไหร่ เราเป็นคนกำหนด ถามว่าหนู integrate เจ็ดเออหนู integrate เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูขอตอบแบบนี้เลยได้ไหม ได้ไหม โจทย์รู้ไหมว่า v คืออะไร คนถามเขารู้ไหมว่า v คืออะไร เขาไม่รู้ v คือสิ่งที่เรากำหนด ฉะนั้นเราต้องแทนค่ากลับไปในตามค่าที่โจทย์เขารู้ เรากำหนดให้ v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็แค่แทน y ส่วน x ลงไป จริงๆ จบได้ที่บรรทัดนี้แล้วไม่ต้อง คือถ้าไม่คิดอะไรมากตอบแค่นี้ก็ให้คะแนนเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เรียบร้อย แต่เรียบร้อยนี่ต้องทำงานให้ถูกด้วยนะอ่าคุณก็หาคอลนอยย้ายข้างให้สวยงามนะคะ